อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่วชนิดต่างๆ โปรตีนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูก หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมัน คาร์โบไฮเดรตจะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่สาม เกลือแร่ ได้แก่ ผักชนิดต่างๆ เกลือแร่จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ทำให้ระบบของอวัยวะต่างๆ ทำงานได้ตามปกติ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย หมู่ที่สี่ วิตามิน ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ วิตามินช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ทำให้ระบบของอวัยวะต่างๆ ทำงานได้ตามปกติ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย หมู่ที่ห้า ไขมัน ได้แก่ ไขมันจากพืชและสัตว์ ไขมันจะช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เราควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่กันในทุกๆมื้อนะคะ หากท่านชอบคลิปสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ